เหนื่อยไหมก็คุยเนี่ยต่อไปอะเทคโนโลยีทำให้เราสบายขึ้นแล้วนะ เอ้า สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Beauty News กับดิฉันอลิสศิรวราพรนพรัตน์ค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่มหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ 2019 ณ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ วันนี้กิจกรรมมากมายเลย น่าสนใจมากๆแล้ว สาวกคอที่ชอบเทคโนโลยีเนี่ยไม่ควรพลาดเลย แล้วดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ชอบเทคโนโลยีมากๆ ยังไงอะเราตามไปชมภายในงานกันเลยค่ะ เปิดฉากอย่างยิ่งใหญ่ มหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ
Boy, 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 boy. Boom, boom, boom. Boy, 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 boy. Boom, boom, boom. Boy, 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 boy.
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคุณผู้ชมสำหรับภาพบรรยากาศภายในวันนี้ กิจกรรมมากมายเลยทีเดียว ก็สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ งานนี้เปิดให้ร่วมงานตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 25 สิงหาคมนี้เลย หมดเวลาของ Beauty News แล้วค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันอลิส ศิรวราพรและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ IPM สื่อสร้างสรรค์สังคมส่งเสริมวัฒนธรรมไทย สวัสดีค่ะ
Boy, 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 boy.